ขอกราบสวัสดีครับท่านผู้ชม เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ บีมชาแนล ไอ ที นะครับ จะมานะครับพูดเรื่องนะครับผมอ่ะ ก็ ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจอย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะครับผมอ่ะก่อนจบคลิปนะครับอ่ะวันนี้นะครับผมจะมานะครับตั้งค่า YouTube ไม่กระตุกนะครับ ไม่เล่นอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ประหยัดอินเทอร์เน็ตนะครับผมใน YouTube นะครับ วิธีทำนะครับมันทำยังไงบ้างนะครับ มาดูกันเลยนะครับ มันจะมีคำว่า เอ่อ ข้างบนนะครับ มันจะมีคำว่าหน้าโปรไฟล์อยู่นะครับผม แล้ว เวลาสมมุตินะครับ เราไปปิดในการตั้งค่านะครับ เนื่องจากวิดีโอเนี่ยมันเล่นอัตโนมัติเองนะครับ มาที่ตรงนี้เลย มาที่ เล่นอัตโนมัตินะครับ เพื่อที่จะเอาออกแล้ว ประหยัดอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็คืออันนี้ครับ เนี่ยเอาออกไปเลยนะครับ ให้เรากดปิดเลยนะครับผม แล้วประหยัดอินเทอร์เน็ตทำให้เวลาดู YouTube แบบไม่กระตุกนะครับ แล้วก็ไม่สะดุดนะครับอ่ะเดี๋ยวดูช่องผมแป๊บหนึ่งนะครับ อ้าวโฆษณาเด้งมาอีกครับ
ฟู้ดแพนด้าพร้อมส่งสุดใจ
โอเค เมื่อกี้โฆษณามันเด้งมานะครับผม ให้เรามาที่ตรงเนี้ย มันเวลาเราดู YouTube ไปเนี่ย มันจะประหยัดอินเทอร์เน็ตนะครับ อ่า มาเลือกอันนี้เลยนะครับ มาเลือกคุณภาพของคลิปวิดีโอนะ ที่เล่นแบบไม่กระตุกนะครับ อ่ะ แล้วดูไปประหยัดอินเทอร์เน็ตนะครับ จะมีเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ พี นะครับ เนี่ย มันจะมีอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ พี สองร้อยสี่สิบ พี นะครับ สามร้อยหกสิบ พี สี่ร้อยแปดสิบ พี เจ็ดร้อยยี่สิบ นะครับ หนึ่งพันแปดสิบ พี Full เอช ดี นะครับ ที่ทำให้ กระตุกนะครับ ก็คืออันนี้นะครับ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ วิธีลดอินเทอร์เน็ตหรือลดคุณภาพนะครับ ให้มัน เอ่อ ให้มันเท่าๆกันนะครับผม แบบ เอ่อ มันจะมีอยู่ที่ ที่มันจะประหยัดอินเทอร์เน็ตนะครับ มันจะมีอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ พี นะครับ เอ่อ สองร้อยสี่สิบ พี สามร้อยหกสิบ พี นะครับ อ่ะ ก็ สองร้อยสี่สิบ พี เนี่ย ก็ดูได้นะครับ แต่ ภาพจะไม่คมชัดนิดนึงนะครับ ภาพเบลอภาพลายบ้าง นะครับผม นี่ครับ โอเคครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม อ่ะ วันนี้นะครับ อยู่ผม เห็นไหมไม่กระตุกเลยนะครับ สองร้อยสี่สิบ พี นะครับ อ่า ก็ทำการแก้ง่ายๆครับ โอเคครับ สวัสดีครับ